สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์ มิตซูบิชิ แอททราจ
ถ้าเรามีเงินก้อนสุดท้ายสองแสนเนี่ยเราน่าจะลองทำบ้านโครงสร้างเหล็กผนังเบาสิ่งที่เราเคยไปเห็นมาที่ต่างประเทศนะครับบวกกับภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยสามารถขนส่งไปที่ไหนก็ได้
ด้วยความรักในการทำธุรกิจ เขาจึงตัดสินใจหันหลังให้อาชีพวิศวกรเพื่อมาสานฝันของตัวเอง จนประสบความสำเร็จ เขาพบกับโอกาสนี้ได้อย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
อยากจะรู้จุดเริ่มต้นของการเริ่มธุรกิจชอบธุรกิจมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็ตั้งแต่เล็กครับที่บ้านเป็น ขายของชำอะครับขายผลไม้อยู่จังหวัดชัยนาทครับเป็นคนชัยนาท
ค่ะ
อยู่ในตลาดเลย
ค่ะ
และชอบขายของชอบบอกว่าธุรกิจแล้วทำไมถึงเรียนวิศวกรนะครับ
มีความชอบส่วนตัวครับแล้วประกอบกับ ติดโควต้านักกีฬาครับ
ครับ
ก็ทำให้สามารถเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้
ครับสอบเข้าที่ไหนได้ครับ
ตั้งที่ศิลปากรนะครับหลังจากเรียนจบนะครับ
อืม
ก็ไปทำงานโรงงานอยู่ได้ประมาณหกเดือนนะครับ
อืม
รู้สึกว่าอึดอัดเพราะอาทิตย์หนึ่งทำงานหกวันบ้างเจ็ดวันบ้าง
ค่ะ
คือมันไม่ใช่ตัวเรา
อันนี้คือเหมือนกับไปตามบล็อกอ่ะเราเรียนจบมาทางนี้เราก็เลยไปทำงานโรงงานค่ะ
ใช่ ใช่ก็คราวนี้มามาทำเป็น Service Engineer อ่ะคราวนี้ก็ดีขึ้นนิดนึงคือได้ออกไป survey หน้างานไปคุยงานกับลูกค้าช่วยลูกค้าแก้ปัญหาต่างๆจุดเปลี่ยนจริงๆก็คือไปรู้จักกับ sales engineer อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาหน้าที่การงานก็ออกไปหาลูกค้าเหมือนเหมือนกันแต่ว่า คอมมิชชั่นเปอร์เซ็นต์ค่าคอมอะไรเงี้ยเขาก็ได้ค่อนข้างเยอะ
ได้เงินเยอะกว่าเยอะ
อ่าก็ทำให้เราแบบเออ น่าจะลองไปทำ sales en ดูเราก็เลยย้ายบริษัทไปทำ sales engineer อีกที่หนึ่งคราวนี้ที่ใหม่มันเป็นบริษัทเล็กๆเราก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่ หาลูกค้าทำใบเสนอราคาทำใบเสร็จส่งของ ทุกอย่างทำการตลาดทำเองหมดทุกอย่างหลังจากที่ทำ sales en อยู่พักหนึ่งอ่ะเราขายให้เขาได้ประมาณ รวมๆสิบล้านแต่ค่าคอมเราได้หมื่นสองหมื่นเอง
วาย
รู้สึกว่ามันแบบน้อยมาก
เออ
ประกอบกับช่วงนั้น มีเพื่อนเขาก็แบบออกมาทำงาน organize เกี่ยวกับพวก advertising โฆษณาสิ่งพิมพ์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
โบชัว
เออ
เราก็เออลองเปิดบริษัทดูดิลองเปิดร้านดูดิ
ไอ้วันที่ตัดสินใจเลิกทำงานประจำก้าวเข้าสู่ยุทธภพของธุรกิจของตัวเองแล้วตอนอายุยี่สิบสี่นะครับตัดสินใจนานไหม
ตัดสินใจค่อนข้างหนักนิดนึงครับเพราะว่าตอนก่อนออกได้อยู่ประมาณร่วม สามหมื่น นะครับถ้าออกมาเราก็จะไม่มีรายได้อะไรเลยต้องกู้บัตรเครดิตมันมีวงเงิน ห้าหมื่น ก็คือรูดบัตรมาครับเพื่อที่ไปซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำนักงานอะไรประมาณนี้สามหมื่นส่วนอีก สองหมื่น เนี่ยเอามาใช้กินอยู่อยู่ประมาณสามเดือนแรก
ก่อนที่จะมาโดนธุรกิจนี้ที่ประสบความสำเร็จนะครับเราเริ่มต้นธุรกิจทั้งหมดกี่อันนะครับ
ธุรกิจแรกที่ทำก็คือทำพวกโบชัวไวนิลประสบการณ์เราน้อยอ่ะคือคู่แข่งค่อนข้างเยอะในตลาดคือเราจะไปแข่งกับเขาโดยตรงมันก็ค่อนข้างยากอันนี้ทำอยู่มาได้ประมาณหกเดือนนะครับ
หกเดือน
ไม่สวยหรูเหมือนกับที่ฝันไว้ชีวิตจริงกับที่เราคิดไว้นี่ก็คือค่อนข้างจะต่างกัน
ครับ
ตรงนั้นเป็นช่วงพลิกผันนิดนึงตรงที่ว่ารู้จักกับป้าเป็นญาติๆห่างๆอะครับเขาก็อยู่ต่างประเทศแล้วเขาทำขายเสื้อผ้าหาคนผลิตในเมืองไทยอะแล้วให้ส่งไปต่างประเทศพอทำไปสักพักหนึ่งครับออเดอร์เริ่มหด ส่งของไปหลักล้านได้มาหลักแสนอะไรเงี้ย
ค่ะ
สามสี่ปีแรกในช่วงของการลองผิดลองถูกครับหลังจากนั้นแล้วเป็นยังไงต่อครับ
คือแบบเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มท้ออะไรเงี้ยเริ่มเหนื่อย แล้วก็แบบไปปลูกบ้านอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเผื่อแบบมีอะไรทำก็เหลือเงินทุนอยู่ประมาณแสนหนึ่งแล้วก็ยืมคุณพ่อมาอีกแสนหนึ่งแต่ว่าช่างอ่ะหายากมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบ้านหลังเล็กๆอ่ะแสนสองแสนอ่ะไม่ค่อยมีคนรับทำ
ค่ะ
เออก็ทำให้เราคิดว่าเออ ถ้าเรามีเงินก้อนสุดท้ายสองแสนเนี่ย เราน่าจะลองทำบ้านที่แบบว่า ไปส่งที่ไหนก็ได้โดยใช้สิ่งที่เราเคยไปเห็นมาที่ต่างประเทศนะครับบ้านโครงสร้างเหล็กผนังเบากับบวกกับภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยใช้แม่แรงดีดบ้าน พวกดีดศาลากุฏิวัดนะครับเราก็เลยมาประยุกต์กัน โดยการสร้างบ้านโครงสร้างเหล็กที่คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักแล้วก็สามารถขนส่งไปที่ไหนก็ได้พอบ้านเสร็จปุ๊บเราเอาบ้านที่เสร็จแล้วครับ
อืม
ก็ลงอินเทอร์เน็ตขายเลย
ฮะ
แล้วก็มีลูกค้าออเดอร์จริงๆสิบหลังครับเดือนแรกเป็นรีสอร์ทที่สวนผึ้ง
และอย่างปีแรกที่ขายไปได้เนี่ยคือขายไปได้เป็นจำนวนเงินประมาณกี่ล้านคะ
อยู่ประมาณยี่สิบล้านนะครับปีแรกปีที่สองก็ได้อยู่ประมาณสี่สิบครับสี่
ค่ะ
โอ้โห
สิบห้าสิบ
เท่านึงเลยนะฮะ
ครับ
อะไรคือจุดก้าวโดดทำให้เราก้าวสู่ธุรกิจร้อยล้านได้ครับ
ประมาณปีที่สามกว่าๆตอนนั้นบริษัทมีแต่เว็บไซต์ไม่มี Facebook
อืม
เราก็ลองทำ Facebook ดูเราสามารถโฟกัสกลุ่มลูกค้าได้เลยว่าต้องการกลุ่มลูกค้าระดับไหนช่วงอายุเท่าไหร่ จุดพลิกผันที่ก้าวกระโดดมาเป็นร้อยล้านก็คือเราได้ไปออกงานแฟร์ครับที่เมืองทองตรงนี้
ครับ
ค่ะ
Facebook กับงานแฟร์เนี่ยทำให้แบบว่ายอดขายโตขึ้นมาก
ออกงานแฟร์นี่มียอดออเดอร์ประมาณกี่ล้าน
สี่สิบล้านนะครับเก้าวัน
เก้าวันสี่สิบล้าน
ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมามูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัยมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีมูลค่าการโอน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท คิดเป็นจำนวนที่อยู่อาศัย หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย หน่วย ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีมูลค่าการโอน สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท คิดเป็นจำนวนที่อยู่อาศัย หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสามร้อย หน่วย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีมูลค่าการโอนสูงถึง สี่แสนสามหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาท คิดเป็นจำนวนที่อยู่อาศัย หนึ่งแสนแปดหมื่น หน่วย เห็นไหมคะว่ายอดความต้องการที่อยู่อาศัยยังคงเพิ่มมากขึ้นทุกๆปี หากเรามองเห็นโอกาสที่จะเติบโตในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ ก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้แน่นอนค่ะ โอ้ว้าว
พญาอินทรีไม่เคยบินเป็นฝูง อย่ากลัวที่จะคิดสร้างสรรค์แตกต่างจากฝูงชน ทิตินาถ ณ พัทลุง
เหมือนกับว่าคอร์รัปชันในบริษัทใช้ชื่อบริษัทไปเบิกของร้านวัสดุก่อสร้างแล้วก็ไม่จ่ายตังค์เอาวัสดุเราไปสร้างบ้านให้ลูกค้าของเขาเอง
เทคนิคร้อยล้านกับ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี วันนี้เราพาคุณผู้ชมมากันที่บริษัท บี พี World International จำกัด ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์กระเป๋าและเครื่องหนังภายใต้ตราสัญลักษณ์ บี พี World ที่โดดเด่นด้วยมาตรฐานการผลิตระดับโลกมีกว่า สี่ร้อย จุด วางจำหน่ายทั่วประเทศ อะไรคือเทคนิคที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ เราไปติดตามพร้อมกันครับ
กว่า สิบ ปีในการทำธุรกิจผลิตกระเป๋าและเครื่องหนังแบรนด์ไทยที่ได้รับมาตรฐานการผลิตระดับโลกอะไรคือเทคนิคสู่ความสำเร็จครับ
ครับเพราะสินค้าที่เราจัดจำหน่ายอยู่เป็นสินค้าที่เน้นคุณภาพได้มาตรฐานระดับโลกทันสมัยและมีการพัฒนาสินค้าใหม่อยู่เสมอเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ความต้องการของลูกค้าครับ
และในการนำสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาจำหน่ายกว่า สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรครับ
ต้องมีการบริหารงานที่ดีและการบริหารเงินที่เป็นระบบไม่ให้สะดุดครับซึ่งผมเองมีที่ปรึกษาทางการเงินที่ให้คำแนะนำสินเชื่อเพื่อธุรกิจที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นเงินสำรองในการจัดซื้อสินค้าจากต่างประเทศการป้องกันความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนหรือเงินทุนในการสร้างบริษัทและโกดังสินค้ารวมถึงบริการที่ช่วยตรวจสอบยอดเงินจากจุดขายต่างๆทำให้ธุรกิจก้าวหน้าคู่ค้าก็มั่นใจมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม